<coughs> ทักทายสบายดีออกตนญาติโยม สุขสบายดีสุขีเจริญพรออกตนญาติโยม ชาวพุทธบริษัททั้งหลาย มื้อนี้ก็ถือโอกาสดีเนาะได้มา นอนอยู่ที่ดอนกำเนาะมาพักผ่อนนอนแผ่เมตตาให้สัตว์โลก สรรพสัตว์ทั้งหลายก็ สถานที่นี่ก็สงบร่มเย็นศรัทธาญาติโยม เป็นอันสงบร่มเย็น เป็นสถานที่อัน อุดมสมบูรณ์เนาะกะป่าไม้ก็ยังหลาย ก็ได้อนุรักษ์ ป่าไม้ต้นไม้ใบหญ้าเมี้ยน ให้เป็น อนุสรณ์แหละเนาะเพราะว่าแถวบ้านเรามันก็ป่าไม้ก็อยากเบิดละ นี่ก็ได้ถือโอกาสพาไอ้จัวไอ้เณรพอออกมา ฝึกจิตฝึกใจ เพื่อเสริมสร้างบุญญาบารมี เสริมสร้างบุญกุศล ไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตา ให้สัตว์โลก ผู้ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายนำกัน เพราะว่าคนเราเมื่อ เกิดมาแล้ว มีชีวิตอยู่กับมันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี ไว้ให้ ลูกให้หลานไว้ให้ประเทศชาติไว้ การเฮ็ด ดีทำดีคิดดี ก็เป็น สิ่งที่จะนำพาให้ชีวิตเรามีความเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่เวียกงานต่างๆถ้าเราเฮ็ดดีแล้วทำดีแล้ว สร้างบุญสร้างกุศลแล้ว บุญกุศลนั้นก็จะ ไปค้ำจุนหนุนส่งให้ชีวิตเรามีความเจริญรุ่งเรือง เอ่อไปค้ำจุนหนุนส่งให้เรามีสุขภาพ ที่ดีทางกายและก็ทางใจ เอ่อสิ่งสำคัญมันก็คือสุขภาพทาง กายและจิตใจเนาะศรัทธาญาติโยม ถ้าเรามีความสบายกาย มีความสบายใจ แล้วบ่ว่าเฮ็ดจะเฮ็ดสิ่งใดทำสิ่งใด เราก็ย่อมมี อ่าความภาคเพียรพยายามมีความอดทนเมื่อเรามีความพึงพอใจในสิ่งที่เราเฮ็ด เมื่อเรามีความพอใจในสิ่งที่เราทำ เอ่อ เราก็ต้องประสบผลสำเร็จเราเฮ็ดดีทำดีประพฤติปฏิบัติดี เฮ็ดแต่สิ่งดีๆเพื่อตนเองเพื่อครอบครัวเพื่อ อ่า บ้านเมือง เพื่อสัตว์โลกที่อยู่ร่วมกันแหละเนาะ ถ้าเราเฮ็ดดีทำดีอยู่สถานที่ใด มันก็เป็นบุญเป็นกุศล เป็นบุญญาบารมี อ่า จั่งซั้นเพิ่นจึงว่าให้เราเฮ็ดดีทำดีประพฤติปฏิบัติดีด้วยกายวาจาใจ อยู่สิ่งใดก็ย่อมมีคนนับหน้าถือตา มีคนย้องยอสรรเสริญ เอ่อ ถ้าเราเฮ็ดดีทำดี คิดดีเว้าดี แล้วก็เป็นผลดีต่อเรา ต่อคนอื่น ต่อหลายหลายคนที่อยู่ร่วมกัน ก็คือว่าเพิ่นให้เวลาออกตนญาติโยมเข้าวัดเข้าวานำยามวันศีลวันพระเพิ่นจึงว่าให้สมาทานศีลห้า ก็คือบอกศีลห้า ถ้าบุคคลเรามีศีลห้าประจำใจ ศีลห้าประ ประจำกายแล้ว คือว่าศีลห้าข้อที่หนึ่งก็คือบ่ให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต บ่ให้ประพฤติผิดในกาม บ่ให้เป็นคนขี้ลัก บ่ให้เป็นคนขี้ตั๋ว บ่ให้คนดื่มเหล้าเมาสุรา ถ้าเรามีศีลห้าแล้ว อยู่บ้านอยู่เมืองเราก็สิบ่มีคนขี้ลักมักซก บ่มีคนย้านลื่นย้านเรือ เอ่อ ก็สิฮักแพงสามัคคีปรองดองกัน อ่า ถึงถ้าคนเรามีศีลห้านำกันเบิดซุคน บ้านเมืองเราบ่จำเป็นสิมีประตูก็ได้ งัวควายหมูหมาเป็ดไก่ปล่อยอยู่มันก็บ่เสียเนาะ ถ้าเรามีศีลห้า ถ้าเราบ่ บ่ลักทรัพย์ของกัน ถ้าเรามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ถ้ามี เรามีความสามัคคีปรองดองกัน จั่งซั้นเพิ่นจึงว่าเข้าวัดฟังธรรมเพิ่นจึง อ่า สมาทานศีลห้า ตามศาสนาพุทธเราแล้วก็ศีลห้าเป็นหลักเนาะ ออกตนญาติโยมก็ถือศีลห้า อ้ายจั่วอ้ายเณรก็ถือศีลสิบ ครูบาอาจารย์ก็ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ก็มันก็รวมมาอยู่คือกายใจเรานี่ล่ะ มันก็มารวมอยู่กับจิตกับใจเรา ถ้าจิตใจเราเฮ็ดดีทำดี ประพฤติปฏิบัติดี เว้าว่าดีก็เป็นบุญเป็นกุศล ก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะ อ่า ศรัทธาญาติโยม มื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสดีมา อ่า อยู่สถานที่ อันนี้ก็แม่นพ่อออกพนักงานเพิ่นเด้อ
แม่น
อ่า พนักงานตอกสร้างเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาตอกสร้าง
โดย
เออ พ่อออกเพิ่นได้มาตอกสร้างให้ ตอกสร้างอยู่ทางดอนก่ำป่าช้าบ้านเรานี่แหละ
เลยบ่แล้วก็เลยพากันได้โอกาสนอนเผาเครื่องตอกสร้าง
เอ อ
มื้อนี้เนาะ
มื้อนี้ตอกสร้างบ่แล้วก็ได้นอนค้างคืนเนาะเออ
ครูบาก็เลยก็มานอนเป็นหมู่กัน
เออ ได้มานอนเป็นหมู่อบอุ่นกัน เออ มานอนสนทนากันยามมื้อแลง
จ้า
บรรยากาศก็สงบร่มเย็นดีศรัทธาญาติโยม อ่า สงบดี ก็สิมี แต่เสียงนกเสียงหนูปูปีกแหล้วเนาะ ตามธรรมชาติตามป่าไม้ใบหญ้ามันก็มีนกมีหนูฮ้องจี๊จ้อจี๊จ้อก็เป็น
อืม
มันก็บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ เออ อยู่ภายในขงเขตนี้ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ อ่า จั่งซั้นแหละก็จึงก็อวยชัยให้พรให้ศรัทธาญาติโยม อ่า ผู้ที่ได้ร่วมสร้างบุญก่อต่อบุญเติมเสริมบุญใหม่ อ่า บ่ว่าจะเป็นศรัทธา อ่า บูรณะสถานที่บ่ ถวายเป็นปัจจุปัจจัยวัตถุสิ่งของต่างๆ เอ่อ เพื่อนำมาบูรณะคือเฮ็ดห้องน้ำแด่ ตอกสร้างแด่ แล้วก็ก่อศาลาแด่ ก็ขออวยชัยให้พรให้ศรัทธาญาติโยมทุกผู้ทุกคน ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขกายสบายใจปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการ มีอายุมั่นขวัญยืน ขอให้พรใดที่ประเสริฐ พรใดที่ล้ำเลิศ จงบังเกิดแก่เจ้ามูลศรัทธาทุกๆท่านทุกๆคน สาธุ